สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมภูมิใจแล้วครับ เหตุการณ์ครั้งสำคัญแห่งชาติ เรียกว่าเป็นประวัติการณ์ระดับโลก แต่จะเรียกว่ากลียุคก็ไม่ใช่เพราะว่าโดนกันทั่วหน้า งั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะครับว่า สิบสาม เหตุการณ์ที่มาพร้อมกับโควิดเนี่ยจะมีอะไรบ้าง ไปฟังกันเลย มากันที่เหตุการณ์ที่หนึ่งนะครับ ราคาน้ำมันดิ่งลงแรงที่สุด โอ้ beautiful ดิ่งลงแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ โอ้โห จากปกติเนี่ยก่อนหน้าช่วงโควิดนะครับ ภูมิใจนั่งรถไปกับแม่เนี่ย เออ ราคาน้ำมันเนี่ยก็ลิตรละเกือบเกือบสี่สิบ บาทนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยลิตรละแค่ ยี่สิบ กว่าบาทต้นๆเองครับ โอ้โห ถูกมาก โอ้ คนที่แบบขับรถขนส่งแบบสบายเลยครับ เพราะว่าน้ำมันถูกมาก แต่ก็ไม่รู้จะมีใครจ้างไหมนะครับ <laughs> งั้นเราไปต่อกันที่เหตุการณ์ที่สองกันเลยครับ
อืม
หวยหยุดออกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ โอ้ my gosh แต่ผมไม่ได้ซื้อ
แต่ผมไม่ได้ซื้อ
โอเค เหตุผลที่ผมได้คิดว่าหยุดออกหวยนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ย มันอาจจะมีการสัมผัสกระดาษกันได้ แล้วแบบมันอาจจะทำให้เชื้อโรคเนี่ยมันสามารถแพร่เชื้อติดต่อกันได้ผมแต่ก็เลยคิดว่านี่น่าจะเป็นเหตุผลเนี่ยที่เขาหยุดออกลอตเตอรี่นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้นะครับว่างวดต่อๆไปเนี่ยมันจะออกเลขอะไรนะครับ ก็สามารถไปดูในคลิปใบ้หวยของภูมิใจได้เลยนะครับ ไปต่อกันที่เหตุการณ์ที่สามกันเลยครับ คนแห่ขายทองมากที่สุดในประวัติศาสตร์ โอ้โห ซื้อทองมา ห้า บาท เก็บเอาไว้เป็น ห้า ปี สิบ ปี ไม่เคยขาย โควิดมาทีเดียวขายเลยนะ โอ้โห แต่ไม่รู้ว่าคนที่เขาแห่ไปขายทองเนี่ย จะรวยหรือจะจนเนี่ย เพราะอยู่ในช่วงโควิดแบบนี้ ต้องเก็บไปคิดดูนะ นายกสมาคมค้าทองคำนะเผยว่าอยู่ในวงการมา หกสิบ ปี เพิ่งเคยเห็นนะครับ คนมาแห่ขายทองที่ย่านเยาวราชมากที่สุดโอ้ยเรามาต่อกันที่เหตุการณ์ที่สี่นะครับ ปีที่ไม่มีสงกรานต์ ตั้งแต่ผมเกิดมาครับ ไม่เคยเจอเลยนะครับ เล่นสงกรานต์แล้วติดคุก เหตุผลที่เขาต้องงดสงกรานต์ปีนี้นะครับ ก็เพราะว่าสงกรานต์เนี่ยเราเล่นน้ำกันเราแบบใกล้ชิดกัน มันก็มีโอกาสที่เชื้อโรคเนี้ยมันชอบอยู่ในอากาศชื้นที่เย็นแบบอุณหภูมิต่ำแล้วเราไปต่อที่เหตุการณ์ที่ห้ากันเลยครับ สายการบินหยุดให้บริการ โอ้โห นี่ถือว่าเป็นปีที่ไม่ค่อยดีหน่อยนะ เพราะว่าสายการบินเนี่ยหยุดให้บริการเนื่องจากต้องป้องกันนะครับ ไม่ให้เชื้อโรคเนี่ยจากต่างประเทศมาแพร่ในไทย เราก็เลยต้องตั้งมาตรการงดสายการบินงดให้บริการครับ นั้นเดี๋ยวเราไปต่อที่เหตุการณ์ที่หกเลยนะครับ เซเว่นปิด โอ้ beautiful นี่ถือว่าเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่หาดูได้ยากมากๆนะครับ วัยรุ่นไทยทั้งหลายนะครับที่นัดต่อยกันหลังเซเว่นปิด นี่ถือเป็นฤกษ์ที่ดีครับที่จะได้ออกมาต่อยกันแล้วนะครับ โอ้โห ที่เขามีคำสั่งปิดเซเว่นครับ เพราะว่ามันเป็นที่แบบมีคนไปซื้อของเยอะ ซึ่งมันก็แบบมีโอกาสเสี่ยงที่จะแพร่เชื้อได้นะมาต่อกันที่เหตุการณ์ที่เจ็ดเลยนะครับ ห้างสรรพสินค้าปิดให้บริการเซ็นทรัลเดอะมอลล์ปิด โอ้โห วันเสาร์อาทิตย์นะครับ คนที่ไม่รู้จะไปไหน อยากจะไปเดินห้าง ไม่ได้ไปเดิน ต้องกักตัวแต่อยู่ในบ้าน โอ้โห แต่ยังดีนะครับที่ท็อปไม่ปิดไม่งั้นเนี่ยภูมิใจคงต้องอดกินมาม่าแน่ๆเลยครับ
อดกินมาม่าแน่ๆเลยครับ
ไปต่อกันที่เหตุการณ์ที่แปดกันเลยครับ โรงหนังปิดโอ้โหแล้วปิดตอนไหนไม่ปิดมาปิดช่วงซัมเมอร์ช่วงแบบหนัง Super Bowl กำลังมาหนังค่ายมาเวลอย่างเช่น Black Widow นะครับยังไม่ได้ดูเลยแต่ไม่เป็นไรครับยังดีที่ภูมิใจมี Netflix เถื่อน
Netflix เถื่อน
มาต่อกันที่เหตุการณ์ที่เก้านะครับ ถูกล็อกดาวน์ทั้งประเทศก็คือตั้งแต่ห้าทุ่มถึงตีสี่นะครับเพื่อลดการสุ่มเสี่ยงในการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า นะแต่ก็ไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียวนะครับก็ยังมีประเทศอิตาลีสเปนฝรั่งเศสเป็นต้นนะครับงั้นเราไปต่อกันที่เหตุการณ์ที่สิบกันเลยครับ ร้านนวดร้านสปาร้านตัดผมร้านเสริมสวยปิดในช่วงกักตัวแบบนี้นะครับหลายคนเนี่ยอาจจะค้นพบตัวเองนะครับว่าตัวเองเนี่ยมีฝีมือในการตัดผมโอ้โหงั้นเราไปต่อกันที่ข้อสิบเอ็ดกันเลยครับ ร้านอาหารไม่มีเก้าอี้ให้นั่งนี่ก็เป็นอะไรที่หาดูได้ยากมากเลยนะครับนั่งกินที่ร้านถือว่าผิดกฎหมายแต่ก็ต้องทำนะครับถือว่าเป็นการช่วยประเทศไทยให้รอดพ้นจากวิกฤตโควิดมาต่อกันที่เหตุการณ์ที่สิบสองนะครับ คนอยู่บ้านมากที่สุดอยู่บ้านมัวแต่นั่งดูทีวีทั้งวันแต่ก็ถือว่าเป็นการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับโอ้ beautiful เพราะฉะนั้นเนี่ยผมได้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณหมอพยาบาลแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับภูมิใจขอเป็นกำลังใจให้ครับ
ประเทศไทยต้องชนะครับ
งั้นเราไปต่อกันที่เหตุการณ์ที่สิบสามนะครับเป็นเหตุการณ์สุดท้ายแล้วนะครับ อาชีพที่มั่นคงที่สุดถูกโจมตีแบบตั้งตัวไม่ทันอาชีพนักบินอาชีพแอร์โฮสเตสโดนผลกระทบหมดโดนลดเงินเดือนหรือบางคนเนี่ยอาจจะตกงานได้เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ผมใจว่าอาชีพเดียวเนี่ยไม่พอแล้วครับเราจะต้องมีสองอาชีพเป็นอาชีพสำรองไว้อาชีพนึงครับเผื่อมีวิกฤตแบบนี้เกิดขึ้นมาอีกนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ สิบสาม เหตุการณ์ที่ภูมิใจได้ยกตัวอย่างมาในวันนี้ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปที่มีสาระแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ภูมิใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับขอบคุณครับ